สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาแนวทางเด็ดๆแนวทางแม่นๆมาฝากมาตอนมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมค่ะพี่น้องค่ะ เจ้าแรกค่ะพี่น้องค่ะแอดใต้ฟ้า แต่แอดใต้ฟ้านี่เขามา หางวดซ้อนแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะเลขสามหางสามตัว เลขวิ่งเพิ่นก็เข้าดีตลอดเลยค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วนี่ก็ บ่ทำให้ผิดหวังเลยค่ะพี่น้องค่ะ เข้าหกเจ็ดเจ็ดหกให้รูดหก เข้าหกเจ็ดงวดนี้ให้รูดเจ็ด ตัวใดสีมาค่ะพี่น้องค่ะ เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดเก้าด้วยค่ะพี่น้องเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดไต้ฟ้าด้วยค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วนี่ก็ลงให้อยู่ค่ะพี่น้องสำหรับแอดไต้ฟ้านี่ก็บ่รู้ว่ามีคนเห็นมีคน ในเบิ่งบ่ ยอดวิวขึ้นบ่หลายคนก็เห็นบ่บ่ถึงร้อยค่ะพี่น้องค่ะ แคปหน้าจอเอาไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะพาไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะก่อนมันสิเบิดก่อน นี้เลขดังเลขอันเด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับแอดไต้ฟ้า ต่อไปเป็นแอดซุยค่ะพี่น้องค่ะแอดซุยงวดที่แล้วนี่หลุดเนาะงวดนี้เอามาให้เบิ่งอีกค่ะพี่น้องค่ะ ศูนย์สี่ศูนย์แปดศูนย์เก้าสี่แปดสี่เก้าแปดเก้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เป็นความเชื่ออีกคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางเด็ดๆแนวทางแม่นๆแอด ซุยค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนเก้าปีหกเจ็ดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แนวทางหนึ่งเดือนเก้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ หนึ่งวันที่สิบหกเดือนแปดก็มีผู้โชคดีมี ผู้รวยไปแล้วก็เอาต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ ลุยต่องวดใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อย่าท้อค่ะพี่น้องค่ะชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอเนาะค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> พี่น้องค่ะ สำหรับแอดซุยนี่ก็ขอบคุณเจ้าของข้อมูลต่อไปเป็นของแอดหนุ่มสุพรรณค่ะพี่น้องค่ะ หนุ่มสุพรรณนี่ก็โด่งดังเขาสามโตเม็ดเดียวกับเขามาแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อเลขลาวเพิ่นกับเขาดีเด้อค่ะสำหรับแอดสุพรรณขอบคุณเจ้าของข้อมูล ใบนี้เป็นของหนึ่งกันยาปีหกเจ็ดเด้อค่ะพี่น้องค่ะเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกแปดสี่แปดห้าแปดหก เลขตัวเดียวให้แปดเจ็ดห้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดหนุ่มสุพรรณนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะเลขเด็ดเลขคำนวณก็สิเอามาแบ่งปันมาฝากมาตอนคือเก่าละค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ